เดเทรดคว้าไก่ที่ 2 ในเกมที่ 2 ของวันที่ 2 ในรอบ group stage กลุ่ม B เรามาดูจังหวะกินไก่นี้กัน
พี่
ไฟพี่อยู่คอนเทนต์ไว้พี่
ไปลงไกลไปลงไกล
QA หมดแล้วเพื่อน
ตัวเดียวขวานะ
เดี๋ยวบุรีรัมย์เหลือบุรีรัมย์
เฮ้ยไอ้ไฟไปช่วย
กูหน่อยเดี๋ยวสะท้อนหน่อยเดี๋ยว
เฮ้ยบุรีรัมย์วิ่งกลับลงไปตัวนึงไอ้บอลน่าเจอ
ขอบียังไม่จบครับผมนี่ฮะไป
หมดแล้วหมดแล้ว
เพื่อน
ครับ
เหลือฟังกูเหลือเปโลกับ BBL
ผมบุรีรัมย์ถือว่าได้ดี
เปโลคือขวาขึ้นไปตีโกดังแล้ว
เราวนขึงนี่ได้ปะเราขึงรอบเลยได้ปะ
ได้กลับตายได้อยู่
ขึงได้ขึงได้กูไม่รู้ซ้ายมันมีคนวนมาป่ะนะไม่ได้ดูแบบ 100% ว่ะ
ใช่ครับผมสแมัชครับ
คุณว่าใคร
ผมว่าเดท
แต่จากที่ดูอ่ะไม่น่ามีตอนเนี้ย
คุณว่าใคร
มันก็มีอยู่ทีมเดียวแหละ
เปโลกูซ้ำไปตัวนึงส่วน BBL กูไม่รู้มันตีกันแค่ไหนวะ
เขารอฟังเสียงอยู่ตรงนี้
ไอ้ก่อสามเหลือนะเอาก่อสามได้ป่ะ
เปโลเพิ่งเดินเข้าไป2ตัวเมื่อกี้ทิ้ง2ตัวเปโลเพิ่งเดินเข้าไป
ยังไงก็มา
ว่า BBL อาจจะเสียเยอะนะเว้ย
อย่าไปชิดนันตัวดัง
แต่ว่าเสีย
ได้เนี่ยได้
ตอนนั้นนึงพี่ขอลองก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยวมึงชี้เนินดิไม่เนินนั้นเลยเหรอ
พี่ไม่ชี้ก็ดังไอ้ไฟระวัง
เทนหมดแล้วเทนหมด
แล้ว
หมดแล้ว
ไปดิว่าอยู่นู่นหมดแล้วเออไป
ใช่ครับโค้ดมาโคตอนนี้เหลือ 4-4 แน่นอนครับไฟสุดท้าย
เหลือ BBL ไปโลแล้วไอ้เหี้ย
ตัดให้ก่อน
เล่นขวา2ไปเลยได้ปะ
เออมาขวา2
ไปเอาแล้วนี่ไง
สวยเหลือเปโล
เก็บไป2
ไก่2
หลังก็ดัง
เปโลก็เหลือ2เหมือนกัน
เลยเหลือนอกวงนอกวงมีคนนะ
ตรงไหนอ่ะ
นอกวงไหนอ่ะ
เนี่ยนอกวงขวาเนี่ย
เดเทดหมิงจือขึ้นมามุมนี้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเหลือ BBL
เหลือ2
เหลือข้างในโกดังหน้ากูขวาใกล้
ข้างนอกเนาะ
เหลือสวยเหลือหน้ากูขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้เพื่อนตัวท้ายแล้ว
เอามาดิเดิน
ไปรอหน้ากูเฮ้ยโดนแฟลชที่ไว้อย่าเพิ่ง
กดท่ากดท่า
มีแฟลชเด็กปะ
มี
เดินมาแล้วนะ
ต่อแมสไหวอยู่แล้ว
ห้องมาเดินไหม
มือปู่หรือเปล่าแฟดมาดูลิตาเบ
เออ
Daytrade Gaming
ที่4คิว
กูสี่
ได้2ตัว
ไก่ที่2เหมือน
4 4 13คิวสวย
วันแรกก็ไก่เกมที่2
ใช่การันตีเข้ารอบ winner แล้วนะครับผมรับ Daytrade Gaming เพราะว่าเส้นอยู่ที่ 80 ยังไงก็ทะลุครับ